งานวัดบ้านเราพรุ่งนี้อีกนะครับก็มาร่วมกันนะแจกกฐินฝากเลยใช่ไหม
นี่ก็ส่งน้องนุ่นกันนะครับ เข้าแถวนี้เลยนะจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
แถวปัดไปทางนู้นก็ได้ครับแถวปัดไปทางนู้นเลยนะ
ที่ท่านซื้อนี่นะครับก็เป็นเงินที่รวบรวมเข้าทางวัดนะครับเดี๋ยวขอเชิญทางคณะกรรมการมารับไม้พระป่าด้วยนะครับจะได้เอาไปนับ
แต่เดี๋ยวออกทางนี้ โอเค เปิดกล้องหน้ามาเลยนะครับเปิดกล้องหน้าพี่นุ่นเลยนะ
ยอด
แถวนี้ต่อไปนี้ก็ได้
นะครับ ตุ๊กตามีอยู่4ตัว
ตักตาเป็นตุ๊กตา
เอาตุ๊กติไอตัวโกงอ่ะ
บางคนได้ครับนี่ไงผมหาคนได้หมูเด้งอยู่นี่ไง
ตุ๊กตาแล้ว
คนตุ๊กตามารอก่อนเลยครับ
สี่ตัว
หน้าเวทีด้วย
คนได้ตุ๊กตาเข้ามารอก่อนเลย
คนไหนได้แล้วก็มารับรางวัลจากน้องนุ่นนะครับแล้วก็
อันนี้ตุ๊กตาไหมครับเนี่ย
เดี๋ยว
ไหนคนไหนที่ได้แล้วหรือยังไม่ได้
<laughs> มาเลย
ถ่ายรูปคู่น้องนุ่นนะครับ
เดี๋ยวให้น้องฝ้าย คอยเป็นพี่เลี้ยงด้วยลูกเดี๋ยวต้องแจก
ไม่ทราบว่าใครได้ตุ๊กตาของคณะกรรมการกี่ตัว
จ้าได้รางวัลด้วยนะเอาไปเลยครับพี่
ตุ๊กตาน้องนุ่นมีมูลค่าถึงตัวละ500 บาทนะครับใครจับได้
โอ้ ยตัวที่สองมาแล้ว
ถ้าได้ตุ๊กตาด้วยแล้วก็ได้รับ
อันนี้ได้หมูเด้ง
มอบจากน้องนุ่นนะครับ
วันนี้เป็นวันของบ้านเกิดของพี่ออดเลยนะ
ครับ
พี่ผู้ชายคนหนึ่งได้กลับไปแล้ว
ก็บ้านเกิดของ คนไหนที่ได้มารับทางนี้เลยนะครับมารับทางด้านนี้เลยนะครับ
โอ้ป๋า เฮ้ยป๋าอยากถ่ายรูปด้วยพี่ออดใคร
ฮะ
อ่ะ
อ๋อคนนั้นมาไกล
เดินไปเลยจ้าหนู
โอ้อยู่นู่น
แม่อุ้มขึ้นเลยพี่อุ้มขึ้นเลย
ไหนอะไกลอะ
ภูเก็ตนู่นน่ะ
โอ้โหไปต่างทะเลมาไงอ่ะ
คนได้ตุ๊กตามาก่อนเลยครับ
ใช่อยู่มาทางนี้เลยครับมาทางนี้เลยครับขอเชิญครับ เชิญมาทางนี้เลยนะครับก็มาถ่ายรูปร่วมกับน้องนุ่น
แล้วถ่ายรูป โอ้โหของป๋าให้
ป๋า
พี่ทางนี้พี่ทางนี้
ป๋านี่เลย เป็นคนที่รักน้องนุ่นตลอดรักคุณพ่อน้องนุ่นไม่เคยทิ้งน้องนุ่นแล้วก็ได้ของขวัญจากน้องนุ่นด้วยวันนี้ครับ
ให้พี่ชอบหมดเลย ได้รางวัลพี่เดชก่อนนะครับ
น้องตุ๊กตาใจดีนะโอ้ถ่ายรูปด้วยคุณอาถ่ายรูปด้วยหันหน้าไปด้วยนะถ่ายรูปน้องโอรับรางวัลด้วยหลานสาว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เฮียหมูเฮียหมู
น้อง
ด้วย
เฮียหมูถ่ายให้หน่อย
สาว
ด้วยนะ
มาถ่ายรูปด้วย
มาถ่ายรูปด้วยนะครับมาพี่หมูอ๋อพี่โยนะครับผม ตุ๊กตาใครที่ได้อีกมีไหมครับหรือว่ามีแค่สาม
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับเป็นทุกกำลังใจนะครับ
มองกล้องครับ
ตุ๊กตาที่มีชื่อน้องนุ่นนะครับผมนะเหลือไหมมีเหลือไหม
ใครถ่ายรูปตรงนู้นต่อแถวนี้นะครับ
ไหนน้องนุกน้องนุกอยู่ตรงนี้ถ่ายรูป
ข้างหลังนะ
มีแค่สามตัวใช่ไหมครับนะ
ครับขวัญใจแล้วก็ใครที่จะถ่ายรูปกับศิลปินคนไหนบอกเลยนะครับเดี๋ยวจะให้
ผมขึ้นให้เยอะหน่อยนะ
อ่ะเชิญ
น้อง
อุ้มขึ้น
ครับ
ๆลูกหลานมา
ไหมอุ้มขึ้นไหม
ถ่ายรูปกับน้องนุ่นเชิญครับทางนี้เลยครับนะ
ตอนนี้พี่โอปอลเป็นคนที่อุ้มนะนี่
เชิญครับ
ขออนุญาตให้น้องนั่งนะครับผมเนาะโอเคครับ
ใครต่อแถวพี่นุ่น ต่อแถวนี้นะครับ โอเค
เชิญเลยครับถ่ายรูปกับน้องนุ่นได้นะ ใครจะถ่ายรูปกับน้องนุ๊ก
จ้ะ
วันนี้น้องนุ๊กกดตัวนะครับแล้วก็ทำงานด้วยนะพรุ่งนี้มีงานต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับถ่ายรูปนี้น่ารักนะครับผมนะ
นี่เป็นงานแล้วเดี๋ยวต้องคอยอุ้มเด็กด้วยนะเราอ่ะ
ครับทางคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้ใหญ่หรือกรรมการก็ได้นะครับเดี๋ยว
กินข้าวแล้วต้องมีแรงอุ้มแล้วนะ ครับ เอาเปิดกล้องหน้ารอนะครับสุดหล่อ
รับไม้พระป่าไปเขาจะได้ไปนับเลย
ได้
เดี๋ยวรอพระป่าจากน้องนุ่นนิดนึง
โอ๊ย
เปิดกล้องหน้าไปเลยจ้ะ
จะเอาพระป่าทั้งหมดเลย
ครับ
นาง
รวบรวมให้ผู้ใหญ่ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวท่านไปนับเอง
หมดเร็วแต่น้องก็ยังรอส่งฟรีอยู่นะครับ
นางครับจะทำอะไรเลยครับป่าหน่อยครับนาง
พอดีเป๊ะถ่ายรูปแบตหมดพอดี
ไม่ให้อยู่ เอาอยู่ข้างหลังเลยครับผมมาข้างหลังเลยนะ
ถ่ายเสร็จปุ๊บหมดปั๊บอ่ะ
โชคดีนะแบบนี้เลยครับสุดหล่อ
บุญกุศลกฐินใหญ่ปีนี้เนาะที่จะรับเนาะ มาหมดเลยครับ
อันที่มีตังค์นะลูกที่มีตังค์ที่นั่นแหละยกมาเลย
ครับ
จ้าเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ไปนับยอดรวมให้นะครับ แล้วก็จะได้ให้ทางวัดทางคณะกรรมการเขาจัดการนะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ลูกมันหลายอันใช่ไหม วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวผู้ใหญ่จะให้คนมาช่วยรับกัน
เอาตรงนี้หลังนะจ๊ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผู้ใหญ่
แม่ขัดตรงนี้นะครับ โอ้ เจ๊หมูหมูเห็นไหม โอเค หัวฟูเลยเนี่ย <laughs> โตลมมา เอามาแล้วเอาเราแป๊บนึง
ตัวจริงตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
ครับ ถ้าเจอก่อนหน้านี้เล็กกว่านี้อีก <laughs> นี่ยังมีเนื้อมาแล้วโอเคแล้ว โอเคครับ ไปเลยครับไปเลยครับดู นี่ เราแป๊บนึงนะครับ น้องนุ่นถ่ายให้น้องนุ่นถ่ายสวยนะเพราะว่าเป็นคนถ่ายรูปเป็นนะ เอาอีกแล้ว เอากฤษดา <laughs> ไม่ใช่ เตือนเริ่มโดนฆ่าแล้วมึงโดนฆ่าในส่วนนี้แหละ โคตรขโมยตีนอ่ะ <laughs> ว่าตอนจบโคตรขโมยตีนอ่ะ
อย่าเพิ่งลูกให้เขาถ่ายก่อนลูก
ครับ
ค่ะ แล้วหนูไปยืนฝั่งโน้น
นะครับ ยิ้ม
หนู
ยิ้ม
1 2 1 2อีกกล้องรูปนึงครับ โอเคครับ
โอเค ไปเลยจ้า เอาไปเลยจ้า เดินมารอเลยลูก เดี๋ยวพี่อุ้ม ขึ้นเลยนะ เอากล้องให้น้องนุ่นก่อนครับพี่อุ้มขึ้นหน่อย อุ้มขึ้นหน่อย จ้ะเอาไปไหนอุ้ม ไปไหนอุ้ม
ฟ้าไหวปะ
ไปไหนอุ้มตอนนี้คือว่าคนที่มาเป็นผู้ดูแลนุ่นต้องฝึกอุ้มเด็กด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องฝึกอุ้มเด็กกันแล้วนะเพราะว่าได้อุ้มทุกวันนะตอนนี้ เนี่ยชื่นใจนะครับนี่ก็มีวัยรุ่นดูลิเกมีทุกเพศทุกวัยนะครับตอนนี้ นะ เอาลองกล้องหน่อยนะครับลอง ไปเลยจ้ะ จากนู้นก็พระเอกน้องเติ้ลนะครับน้องหวานใจแล้วก็พระเอกอาร์พันเพชรจะอยู่มุมนู้นนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหกล้อง ลูกกล้องผมไปไหน เอากล้องไปไหน เข้าไปเลยจ้ะ สวยจ้ะถ่ายไหมครับพี่เอาเลยเอากล้องให้น้องเปิดกล้องหน้าครับ
ด้วยนะ
วันนี้อยู่ตอนเย็น สู้อากาศมาก เอานี้เลยจ้ะ ให้น้องเอากล้องให้น้องนะครับน้องถ่ายให้ เอาพี่ออก ต่อแถวนะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวได้เลยครับน้องถ่ายไวครับ ไปเลยจ้ะตัวเล็ก เอาไปเลยจ้ะ
โอเคเดี๋ยวแม่ไปด้วย
เขินอะไรลูก ไปแล้ว
เอาหันยิ้ม
ขึ้นเป็นถึงมันอุ้มน้องมา จ้าเลยนะ เขามาถ่ายแฟนเขาพี่เนี่ยนี่แฟนเขาพี่ เอาจำแฟนตัวเองไม่ได้ซะแล้ว โอ้ พี่กลับแล้วสวัสดี
กลับละ ไว้โอกาสหน้าเจอกันถ้ามาโคราชก็แวะ
จ้ะ
วันที่8มาไหม มาครับเจอกัน
อะไรลูก เดี๋ยว ใครก่อนเอาไปก่อนไปอะไรอ่ะ มาลุกไป พี่ นี่มาโคราชต้องเจอกันครับต้องเช็คชื่อนะมาโคราชต้องมาเช็คชื่อกันก่อนถ้าแก๊งนี้นะ นี่คุณแม่มาแล้ว โอเคไปแล้วจ้ะ ต่อแถวรอเลยครับ
จะได้ วันนี้ครบเลยโทรศัพท์เปิดหน้ากล้องไว้เลยจ้า
มุมไหนมุมไหน
กล้องล้ม พอดีเก็บของเตรียมเคลียร์พื้นที่
ให้น้องมาถ่ายให้ก็ได้
แม่เปิดกล้องหน้าไว้เปิดกล้องหน้าไว้
ถือยังไง
ให้น้อง
ให้น้องให้น้องเดี๋ยวน้อง
มาเลยครับนางเอก
ได้ไหม
ไม่ได้ใส่สุ่มนานแล้วนะเราเนี่ย โอ้นี่ใส่สุ่มมาทำตัวไม่ถูกครับท่านผู้ชม บายจ้ะ
ไม่ถึงไง
อุ้มมาเลยครับอุ้มขึ้นมาเลย
อันนี้เปิดกล้องหน้าไว้เลยนะคะสลับ โอเค
ครับ ทั้งบ้านครับทั้งบ้านวันนี้ นี่แต่แม่ครับ อ้าวถ่ายไหมครับเข้ามาต่อเลยอาจารย์
เปิดกล้องหน้าไว้ครับ ไปได้เลยครับ
ไปรุ่น จะหมดละ
ไปไหนนะถ่ายกับลูก
ถ่ายกับลูกเหรอไปถ่ายกับครอบครัว
<laughs> จักแล้วไปมาจากไปเลยครับ
เอาขอถ่าย พี่น้องขอถ่ายเดียว
อะไร ไปแม่พวกนี้
ขอบคุณค่ะ
ไปโอเค
ถ่ายน้องไว้เลย
โอเค โอเค ดูกัน
เหลือกี่คน
ถ่ายไหมคะ
มีไหมคะ
เข้ามาเลยครับใครจะถ่ายเข้ามาเลยครับเปิดกล้องหน้ามาเลยนะ
อ๋อคนนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
จ้ะ
โอ้ย400หายหมดเลยคน ห้องล้ม
ครับ นี่ครับเขาไปล่าเลยเซ็นมาครบแล้ว
ป้าหนูโทรศัพท์ถ่ายรูปเดียว
รอคิวแล้ว
ถ่ายน้องคนเดียว
โอเค นี่ แม่เขาเปลี่ยนกล่องแล้วนะแม่นะเขาเปลี่ยนกล่องยัง ตอนนี้ก็เปลี่ยนกล่องกันนะต้องไม่ต้องซื้อแพ็กเกจใหม่แล้วนะตอนนี้
ชอบอันนี้ไงชอบที่เป็น
ดูว่า หยอกหยอก ฮะ ไม่เข้าไหน ให้รอก่อน อ่ะ FC ข้างหลังครับ
เข้าไปใกล้ๆเลยจ้ะ
ไป เอามีใครไหมครับ
เดียวสองภาพเดียว หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเคหมดยัง
ถ่าย
หมดยังหมดยัง
แล้วถ่ายแล้ว
มาถ่าย
มาที่เราถ่ายแล้ว
มาให้น้องไปดิ
เออเอาให้น้อง พี่หมวยนี่ต้องไปส่งพี่โอปอต้องไปรับพี่หมวยพรุ่งนี้อีก คนที่อยู่
ปึ๊บตามสไตล์อีกแล้ว
เอาปลาไปไหน มาไทย
เดี๋ยวฝากงานตรงนี้
เขาคิดจะบอกเขาว่า ก่อนถ่ายมาแล้วครับ
เอาเลยจ้ะ
เดี๋ยวกล้องนี้
มาอยู่
ให้โรงแรม
ได้แล้วครับ
ป้านู่น เราจะไปถ่ายกับ ไปเลยพี่อยู่กับน้องไปเลยไปเลยไป
มาเฮียหมูสอง
เอาน้องก่อนวะ
ไม่ค่ะหนูถ่ายแล้ว
สองภาพสองโทษโทษโทษครับ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ครับ
นี่ลูกกับน้องนุ่นเนตรชนกที่ วัดกุจิก
ใช่
พ่อเป็นไงบ้าง
มีความสุขค่ะคนเยอะ ครับ แล้วก็มาก็คิดถึงอ่ะ
บ้านเกิดนะ
มาก็อุ้ย ไอ้ข้าวหอม อย่าพึ่ง โอเคทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ข้าวหอมอย่าพึ่ง นั่งลงตรงนี้ก่อนเร็วๆสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง เออนั่งลง โอเค
ได้กลับมาเล่นที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกคิดถึงแหละ <laughs> ใช่ตอนเด็กๆก็เคยอยู่ที่นี่ครับ
พ่อบอกว่าได้เล่นลิเกที่มา16-17 ปี
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้สุขภาพเป็นไงบ้างอะถามหน่อย
ตอนนี้คือโอเคค่ะร่างกายไม่ต้องเป็นห่วงแต่ว่าแค่เสียงค่ะกังวลเสียงอย่างเดียวเลยใช่เสียงมันแห้งแล้วมันหายาก ใช่
นิดนึงอ้าวแล้วก็ฝากงานหน่อยนะครับพรุ่งนี้
ครับเป็นทีมงานรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับเล่นที่โรงแรมบางกอกไมสเตย์ รังสิตนะครับก็แสดงไวหน่อยแล้วก็มีเพจไลฟ์สดชมฟรีนะคะทางเพจโรงแรมมั้งน่าจะเป็นทางเพจโรงแรมใช่
สำหรับคนที่ลูกค้าที่พักก็สามารถดูลิเกได้
ใช่ค่ะใครที่ไปจองที่พักก็สามารถ
เรา
ดูลิเกได้
ไม่เคยเล่นในโรงแรมบ้างยัง
โรงแรมเหรอโรงแรมอย่างนั้นน่าจะเป็นห้างมากกว่าถ้าเป็นห้างเคย
เราจะได้ไปเล่นดำดงในโรงแรมกัน
ใช่ไปเจอดำดงในโรงแรมได้เลยครับ
ติดตามด้วยนะครับ
โอเค
ท่านนุ่นฝากถึง FC ช่องทางเลยของนุ่น
อ๋อก็ช่องทางนะคะ อัปเดตงาน หรือว่าจะเป็นอัปเดตผลงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นผลงานก็จะเป็น มิว นุ่นเนตรชนก เป็น Facebook นะคะเป็นเพจ Facebook ก็คือนุ่นเนตรชนกคนรักนุ่นอันนี้เพจหนึ่งแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือชนกเนตรนะคะอันนั้นก็จะคอยอัปเดตงานในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับแล้วก็ของนุ่นเองก็จะเป็นนุ่นเนตรชนกครับเป็นภาษาไทยเลยค่ะ Facebook ส่วนตัวไปติดตามกันได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่โยก็จะ insert ไปให้เพราะว่าตอนนี้เพจน้องนุ่นเยอะมากแท็กน้องนิ่นไม่น้องของน้องนุ่นไม่แท้ไม่ขึ้นแล้ว
ใช่ ผู้ติดตามจริงๆแล้วผู้ติดตามมาจะ200,000นะถ้าเป็นของหนูจริงๆนอกนั้นปลอมครับ
หนูเห็นบอลลูนร้องไห้
เออโอเค
ในคลิปอะที่หนูเห็นอะ
เออ เออโอเค
โอเค
โอเคครับฝากด้วยนะคะไปเป็นกำลังใจกันขอบคุณ FC <laughs> หน้าใหม่ทุกคน <laughs> แล้วก็พี่ๆที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ยังอยู่ด้วยกันมาเสมอนะคะแล้วก็ด้านหน้าเวทีจากทุกๆสถานที่เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ขอบคุณ กับทางนอกสถานที่นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆสถานที่เลยที่เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณนะคะ
ใกล้ๆก็ตามให้กำลังใจกันตลอดเลยเรื่องพ่อด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็มีใช่ทุกวันเลย <laughs> ก็ไปใกล้ๆก็ <laughs> ไปหากันนะ
ติดตามน้องทุกช่องทางแล้วก็ทุกสถานที่ที่ไปแสดงด้วยนะครับ
ครับโอเค
โอเคสวัสดี
ค่ะ
3 นาที ผมต้องกลับบ้านนะ กลับบ้านกันแล้วบ๊ายบายเจอกันนี้ครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับ พรุ่งนี้ <laughs> ใช่ เดี๋ยววันนี้เจอกันนะครับ เอาส่งน้องกลับบ้านก่อนบ๊ายบายแล้ว นะครับคลิปล้อหมุนนะครับวันนี้ก็ ถือว่าจบไปด้วยดีนะครับลิเกศรรักเพชรวิเชียรที่บ้านเกิดพ่อศรรักนะครับวันนี้ ส่งน้องกลับบ้านแล้วทุกคนตอนนี้ก็นางนุ่นขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอนางนุ่นอีกคนหนึ่งนะ เลยเข้าบ้านละ เพกลับแล้วเพกลับแล้วบ๊ายบายครับผมเจอกันพรุ่งนี้ ครับผม โอเคกลับแล้วครับพระเอกนะครับกับน้องนุ่นนะครับส่งท้ายนะครับถึงวันนี้บทจำการท้าแข่งกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ2 คันเอาผ่า2 คันก็ แข่งกันแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวนี้ส่งน้องกลับบ้านแล้วนะเราเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงแรมบางกอกไมสเตย์รังสิตนะครับงาน grand opening โรงแรมนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า <laughs> ดูพระเอกแดน ดูพระเอกแดน ไม่ได้ขึ้นแล้วหรอก <laughs> แดนอยู่ นะครับ มาแล้วไปส่งพระเอกกัน จ้าขับรถดีๆกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขับรถดีนะครับ ไปแล้วจ้า FC กลับมาแล้วเราก็จะเป็น ผู้สุดท้ายของ ผู้ชนะเลิศในงานวันนี้นะครับแล้วก็ไปต่อพรุ่งนี้ที่โรงแรมบางกอกไมสเตย์วันนี้จะยิงยาวไปนอนที่โรงแรมเลยนะครับฝากขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมนะครับช่วงนี้ก็จะไลฟ์ทางบ้านแดงนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับไปย้อนชมได้เนื่องจากไม่มีเวลาเลยนะครับ ถ่ายลิเกดึกๆเลิกก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งตัดคลิปก็ ไลฟ์ให้ชมทางช่องทางปกติไม่ใส่โลโก้ไม่ใส่อะไรเลยนะครับแต่ว่าขอสงวนสิทธิ์ในการนำไปคลิปไปลงทางบ้านฟ้าบ้านแดงซ้ำนะครับเพราะว่าช่องผมจะมีปัญหานะครับ จะไม่อนุญาตให้นำคลิปไปลงแต่ว่าท่านสามารถไปลง story ลง ต่อๆได้นะครับแล้วก็ให้เครดิตช่องด้วยนะ โอเค ไปแล้วเพจเปิดไฟแล้ว1 2 3แซงไปก่อนแล้วนะคันดำลีลาชักช้านะคันขาวไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันแล้ว บ๊ายบายสาวๆเจอกันแล้วครับ ไปคุณนุคุณนุ่นคุณกฤษดาไปแล้วนะจ๊ะ โอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงแรมบางกอกมายสเตย์รังสิตงาน grand opening นะครับที่เดียวกับโรงแรมบางกอกบูติก ฝากกดติดตาม เพจโรงแรมด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมไลฟ์สด ให้ชมฟรีทั่วโลกนะครับ และท่านที่เข้าพักที่โรงแรมก็ชมลิเกฟรีเช่นเดียวกันนะจ๊ะ